สวัสดีช่องอีสานฟิล์มเนาะค่ะเนาะวันนี้เราก็จะมาเฮ็ดเมนู คั่วกุ้ง คั่วกุ้งสู่เบิ่งเนาะแล้วหลังจากตั้งไฟเสร็จเนาะเราก็จะไปเตรียมของ ใส่ตะไคร้ตะไคร้สองหัว พอดับกลิ่นคาว แล้วก็กุ้งจากเมื่อคืนนี้เราใส่มามันก็จะบ่สดเราก็สินำมา คั่ว ให้กระจาดหน่อยนึงพี่น้อง เราก็สิคั่วกิน เราก็ได้ตะไคร้เราก็ได้ตะไคร้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาไปใส่ไฟ ลุกแรงๆอย่างนี้ อืม เราก็นำกุ้งที่เราล้างไว้เนาะเราก็สิ จวดจาดลงไปโบ้ ได้หลายเด้พี่น้องพุ่นนะเครื่องกระทะ ลืมขัวลืมขัวโอ้ยตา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 ย เอ็งได้ละบัดนี้ โอ้ย อันกระทะใหม่พี่น้อง บ่เป็นกระทะใหม่ดอกอันตะหลิวถูกไฟลวก โอ้ยข้าจะทายหลายไปสละมีมือเดียว หืม เราก็ได้ตะหลิวมาใหม่ไปที่เรียบร้อยแล้วเราก็คน เราก็คน กุ้งคั่วยั่วๆ เฮ็ดจั่งใดเด็ดเนาะให้มันตายแล้วก็อยากกินก้อยสดๆ เราบ่ต้องเติมน้ำเลยบ่ทันได้ใส่หยังเลยเครื่องปรุงนี่น้ำมันออกจากกุ้งเองพี่น้อง ดังไฟเอาแบบบ้านๆเราบ่ต้องใช้แก๊ส เราบ่ได้ฟ้าวบ่ได้ฟ้าวไปเฮ็ดงาน บ่ได้ฟ้าวฟังนำไผ เพราะโรคโควิดโคเวิดนี่ล่ะเราเลย ต้องประหยัดแหน่ ไป ต่อไปเราจะใส่น้ำปลาไปในอันดับแรกเราต้องจวดจาดทั้งข้างก่อนเพื่อที่สิให้แบบ มันไหม้น้ำปลาแล้วก็หอมๆ เอาแถมนะหยดหนึ่ง ตาย ไปต่อไปก็จะเป็นซอส ภูเขาทองอ๋อแม่นบ่ ซอสถั่วเหลืองตัวนี้ ใส่ลงไปใส่ลงไป
ลืมไปซื้อนั่นเดี๋ยวไปซื้อได้ก่อนนะ
ต่อไปเราสิใส่เป็นผงนัว มือก็ดำดำมือผู้เฮ็ด ข้าจะเบิ่ง เดี๋ยวผู้ขาเบิ่งชูรสกันเด้อ อืมดีหลายสิหน่อยเบิ่งเอารสพี่น้องใส่หลายนัวหลายใส่แซ่บใส่หน่อยใส่หน่อยก็บ่ เด้อพี่น้องชูรสบ่คันละลายอยู่บ่ฮู้น่ะโอ้ย ต่อไปเราก็อันดับต่อไปเราก็คั่ว คั่วขั่วค่ะคั่วกับขั่วมันก็เหมือนเหมือนกัน ไฟคือบ่ติด สมพอไฟดับแล้ว โอ้ย โอ้ยจวดจัดเลย เดี๋ยวเราสิกลับมาเบิ่งตอนมันสุกเนาะ เราก็สิมาเก็บบักกูดไปใส่เนาะไปใส่ให้มันหอม
โอ้ยมะกรูดตรงนี้ก็มีเยอะแยะก็มาเก็บ
เดี๋ยว เออบักกูดอันนี้บักกูดดมเบิ่งละบักกูดทั้งบักนาวกับบ่รู้แต่กับบักกูดล่ะ
มะนาวเราก็มีปลูกได้เนี่ย
กินไง เราเก็บบักกูดไปใส่ดับกลิ่นคาวนำ พี่น้อง มันหัวก็ใหญ่ สี่ห้าใบพอ ไฟลุกแรง แซ่บแท้พี่น้อง เราก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราคนก่อนเนาะ ถ่ายมันสุก ลมกระพัด เย็นดีวื้อวื้อ ยามใดสิสุกเนาะนี่อยากซิมแล้ว เบิ่งใกล้ๆดูแซ่บบ่พี่น้อง เฮากะเป็นที่เรียบร้อยแล้วที่เฮาคั่วเสร็จ เหลืองอร่ามบ่พี่น้อง ว้าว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  น่ากินมาก ต่อไปเราก็จะตำบัก ตำบักแตงเนาะตำบักแตงยิงกับคั่วกุ้ง เอาใส่พริกหกเจ็ดหน่วยไปตำตำ เราก็ใส่บักเขือเทศเป็นที่เรียบร้อยคือใส่สามหน่วยกับบักแตงหน่วยหนึ่ง ย้อนไป เราสิใส่ผงนัวลงไป หนึ่งช้อน ช้อนหน่อยได้ไหมช้อนใหญ่ กับหน่อยหนึ่ง แถมแถมครับแถม ไปเราก็สิใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาเราสิใส่น้ำปลา บีบลงไปตามใจชอบ ใส่หยังอีกอะเริ่มใส่หยังอีก ไปเราสิใส่น้ำตาล ใส่ลงไป
โอ้ยให้กระทะแล้วก็ทอดกุนเชียงซะหน่อย หมาเลียหมดละ
ใส่น้ำตาลลงไป เดี๋ยวเดี๋ยวไปล้าง ขาดบ่ได้คือปลาร้า เราขาดบ่ได้คือปลาร้าของเรา เอิ้นหยังนี่แม่พะยอมสีเหลือง แม่พะยอมสีเหลือง ใส่ลงไป ใส่ลงไปเอาใส่ลงไปมันที่เรียบร้อยแล้ว เอาก็สิยั่ว ยั่ว แหงมีมือเดียวอยู่ยั่วได้เนาะบัดนี้ ไปพี่น้อง กินแบบบ้านๆตำบักแตง กับคั่วกุ้งครับ ไปต่อไปเราก็จะ บักแตงลง ใส่ลงไป ใส่ลงไป บักแตงหน่วยหนึ่งแล้วค่ะ มะแตงลูกหนึ่ง ก็เว้าบ่เก่ง บ่เว้าบ่เก่งเด้พี่น้อง ก็ เงียบๆกันไปจั่งซี้ล่ะ ยั่วยั่ว มีมือคนเนาะ
พูดตัวเอง
อืม เอาช้อนมาคนก็ได้ดอก ตำไปคนไป ถ้าสิแซ่บมันต้องดังจั๊วะจั๊วะคันสิแซ่บเฮ็ดแนวกินได้อะ กับตำบักหุ่งเนื่องล่ะคันแซ่บมันสิดัง จ๊บจ๊บจับจับดอก แซ่บคันบ่แซ่บก็ใส่ผงนัวชูรสลงไปจ้ะพี่น้อง บ่ได้ยากเด้เรา เราก็เป็น ที่เขากลายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราสิชิม เด้อ อืม ไปเด้อขาน้ำปลา ลงไปลงไป ผงนัวได้แล้ว ปลาแดกลงจักหน่อยโอ้ยลวง คน ตามเข้ากันจักหน่อยก่อน แซ่บเด้อค่ะพี่น้องอันปลาแดกพะยอมเนี่ย ตำจั่งใดก็แซ่บตีลังกาตำก็แซ่บ ยืนตำนั่งตำแซ่บเบิด
ปากบอกคุยไม่เก่ง
ปะโต อืม เดี๋ยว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 อื้อหือหน้าตาของ
โทรศัพท์กู
ตำแตงเฮา เบิ่งน้ำดูเป็นน้ำสีสีปลาแดกจวดจ้าดได้เลย เดี๋ยวเราต่อไปเฮาสิโรยกุ้งลงเนาะ โรยกุ้งลงไป อืม น่ากินจ้าน่ากิน ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้องป้องไปสุขุสุคนมาเด้อ มากินข้าวนำกัน โธ่ กะ จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะกะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง อ่าอีสานฟิล์มของเฮานี่เด้อจ้า